อิสลามที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์ ก็ เป็นข้าราชการที่ ปฏิบัติอยู่ตามกระทรวงกรมต่างๆใช้เวลา1 เดือนก็ทำให้เสียโอกาสได้เพราะว่าข้าราชการประจำนี้ไม่สมควรที่จะ ไปทำหน้าที่ ให้องค์กรเอกชนหรืออะไรไปปฏิบัติซึ่งไม่ใช่ส่วนของทางราชการครับเป็นข้อคิดครับ เพราะว่าเราจึงคิดว่าสิ่งนี้ไม่มีความเป็นธรรม และข้าราชการที่ไป เป็นคณะกรรมการนี้ ก็ยังมีบทลงโทษด้วยนะครับบทลงโทษถ้าไม่ ปฏิบัติตามพรบนี้ จะมีบทลงโทษจำขัง5 ปี ปรับ 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ก็เป็นการบทลงโทษที่รุนแรงและก็ ไม่เป็นธรรม ก็พวกเราจึง อยากจะเสนอให้ยกเลิกพรบฉบับปี 2524 นี้เสียครับ เพราะว่าประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ก็และคนไทยส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาพุทธ มากกว่า 90% เพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะ ให้สิทธิเฉพาะอิสลามอย่างเดียวในประโยชน์นี้ครับและปีต่อเนื่องไปปีพ.ศ. 2509 ครับพรบ ที่ออกปี 2509 อยู่ในยุคสมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในสมัยนั้น และย้ายกิจการ ฮัจญ์ พ่วงด้วย กอง อิสลาม กองสนับสนุนอิสลาม มาอยู่ที่ กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยครับ ก็นั่นหมายความว่าเหมือน ให้อำนาจแก่ มุสลิมที่มาอยู่กรมการปกครองได้ปกครองประเทศก็ว่าได้เพราะว่า องค์กร อิสลามที่อยู่นั้นสามารถออกกฎหมายตราพุทธสั่งผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ ก็ ดูแล้วเหมือนให้สิทธิ์แก่มุสลิมเป็นพิเศษมากเกินไป ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศซึ่งนับถือศาสนาพุทธไม่มีสิทธิ์หรือมีเสียงที่เป็นองค์กรเอกชนที่ไปอยู่กระทรวง มหาดไทยได้เพราะฉะนั้นก็จึงเกิดที่ว่าเรื่องไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นในส่วนนี้ครับ ก็พวกเราก็จึงอยากจะเสนอให้ยกเลิกเสีย แล้วก็ยังมีพรบปี 2540 แต่จะให้ท่านต่อไปพูดนะก็เกี่ยวกับการสร้างมัสยิดก็เช่นเดียวกัน ซึ่งใช้งบประมาณหลวงทั้งนั้น คือดูประชาชน ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญคือ กฎหมายหมายไหนที่ไม่เป็นกลางเป็นการผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ ประชาชนที่อยู่ในประเทศนี้ มีสิทธิเท่าเทียมกันหรือเสมอภาคกันครับ สิทธิเสรีภาพ ของประชาชนต้องได้รับการคุ้มครองครับ กฎหมายใดหรือข้อบังคับใดที่ผิดไปจากกฎหมายรัฐธรรมนูญ สามารถบังคับมิได้ครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่าพรบ อิสลามทั้งหลายนี้ควรจะยกเลิกทั้งหมดเพราะผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญครับ ผมก็ขอพูดแค่นี้ขอให้ท่านที่พูดต่อไป